พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ ส่งซับ action สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่น map จำลองเตะเตะเป้าหมาย
batman เคยมาเล่นแล้วแต่คลิปนี้batman ต้องสอนมามี
อ่ะ ต้องหายตัวไปแล้วอ่ะ
อ๋อนั่นน่ะ
มาเลย
มีพี่ออโต้ เอฟ ซี น้องแบทมาเล่นด้วยนะคะ
อ่ะหนูจะเดี๋ยวหนูไปกับพี่ออโต้ก่อนนะ
สอนก่อนเล่นยังไง
มันมีไม่สามารถตามไป
มาสิ
ได้นะ
มาสอนมีก่อนว่ามีจะเตะยังไง
กดกดค้างมันจะเตะไกลกดค้างมันเป็นหลอดสีเขียวมันจะเตะไกล
ทำไมไม่
เอาหนูเตะไกลกว่ามันต้องเปลี่ยนบอลแล้วมันถึงจะเตะ
แล้วแต่
วิวิวิธีง่ายๆคือเตะตรงนี้ หนูไปไปโซ่จุดชนะ
คือให้ให้ speed เยอะๆก่อนใช่ไหมถึงเราจะเตะไกลๆได้
ใช่ใช่พูดถูก หนูหนูเดินมาถึงทะเลทรายแล้วนะคะมัมมี่ แล้วก็เดินมาถึงเมืองญี่ปุ่นแล้วนะครับ มัมมี่
แบทแมนอันนี้ อี พี หนึ่งแบทแมนไม่ได้เล่นเริ่มต้นให้ดูเพราะว่าแบทแมนเขาเล่นมาก่อนแล้ว
มัมมี่ดูดู มัมมี่ดูนี่นะอันนี้คือเมืองหิมะใช่ไหมครับแล้วหนูก็ติดจากตรงหิมะ ไปถึงตรง นี้
อ๋อที่ที่มีอยู่เหรอ
ใช่
เมื่อไหร่มีจะ ไปเดินไกลๆได้บ้าง
แต่ไม่ต้องเก็บตังค์ไว้เปลี่ยนที่สถานที่ก่อนไม่ใช่เก็บตังค์ไว้อัพ ถ้าหนูจำราคาไม่ได้แต่หนูจะเดี๋ยวหนูเล่นให้มันมีสักพักนึงก่อนนะ กดค้างดิ ค้างเป็นหลอดสีเขียว กดให้มันเป็นหลอดสีเขียว ผมไม่รู้สอนกดค้างให้เป็นหลอดสีเขียว
นี่ไงกดค้าง
ไม่ใช่มันให้มันหลอดเป็นสีเขียวเห็นไหมมันเขียวอย่างนี้
เดี๋ยวถอยหลังมา ทำไมแบทเดินเร็วอ่ะ อืม
โอ้โหแทบไม่ปั๊มขึ้นเลย เดี๋ยวหนูอัพของมันนี้ดีกว่ามันจะได้อันนี้ ของหนูมันเร็วเพราะหนูกดความเร็วอันนี้หนูปั๊มความเร็วมา เราต้องอัพด้วยนะถ้าเราไม่อัพแบบนี้มันจะเตะไม่ค่อยดีนะถ้ามันไม่มีชาร์จเลย มันนี้ไปเตะไกลๆตรงตรงเราเดินไปตรงไหนคะมันจะมีอยู่หลายโซนของมันนี้ยังไม่ได้ปกกดล็อกโซนอะไรเลยแต่หนูกดล็อกไปหลายโซนแล้ว
อืมเข้าใจละ ไกลสุดแบทได้ที่แค่ไหน
อะไรนะ
ไกลสุด ทะเล อ่ะยังปลดล็อกไม่ได้ตรงนี้คือเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่กิโล
พี่เอ็ม
สี่ เอ็ม
เราหนูซื้อบอลอันใหม่ให้หมด
มีแค่สองร้อย
เดี๋ยวหนู
สี่
เดี๋ยวหนูซื้อ มันไม่ใช่สองร้อยมันเป็นสองแสน
อ่ะแต่ไม่เห็นไปเลย
ก็ติดตรงนี้จะไม่ค่อยไกลติดเป็นติดโซนอื่นต้อง อืมต้องติดกันอื่นด้วย
อืม เอา อืม
ศึกษาไม่เป็นหลอดเขียวนี่ไม่ใช่หลอดแดง เลยมีขอเป็นบอลกันหลอดด้วย
เฮ้ยพี่ออโต้เปลี่ยนบอล
ดูนะคนก็เปลี่ยนบอลคนยังไม่เปลี่ยนบอล
ไม่ครับเปลี่ยนไม่ใช่บอลนี้แล้วเป็นสีเงิน
ไม่เป็นหนูเป็นหนูเก็บตังค์ไว้เปลี่ยนบอลให้มันมีเลยนะ เนี่ยเปลี่ยนบอลให้มันมีเป็นบอลลูกลูกบาสหรือลูกบาสเป็นลูกบาส
อืม
แต่คนดูบอลพี่ออโต้ก่อน
นะ
อ๋อ หนูมีบอลก้อนหินอยู่ อืมเป็นอะไรอันนี้มาล่าสุดเป็นนี่นะ หนูดูกันนะว่า มันดีสุด นี่หนูว่าดีสุดละมันเพิ่มตังค์เยอะ
อืม
อืม อ๋อพอพอมันมีเปลี่ยนบอลแล้วมันเริ่มมันเริ่มเล่นง่ายขึ้นด้วย มันไม่เล่นเครื่องตัวเองละ เล่นเครื่องตัวเองมันเล่นง่ายละคือมันมีมันเล่นง่ายเริ่มเล่นง่ายขึ้น แต่มันมันสักทีเลย เพราะมันเปลี่ยนบอลแล้วกดให้เป็นหลอดเขียว ถ้าถึงหลอดสีเขียวแล้ว ให้เรากดปล่อย หรือว่าถ้าเรากดไปเลยก็ไม่เป็นไร หนูคุยเล่นกับพี่แป๊บอยู่แบบนี้ เป็นไงครับครู เก็บอยู่ที่ไกลไฟติดเข้ากู
อืม
ผมจะปลุกปลุกที่ใหม่ได้
ฉันเห็นโลกแล้วที่เราเพื่อให้กู
ไม่เห็นลูกบอลอยู่
ถ้าจะได้ทองจากอะไร
ยังหนีไปไม่ได้ หนูกับคนแปลกหน้าอยู่ที่เดียวกัน ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนบอลมันก็จะมันก็จะเล่นง่ายขึ้น แต่มันต้องใช้บอลที่มันดีๆใช้บอลไม่ดีมันก็จะ เล่นไม่ค่อยง่าย แต่หนูใช้บอลเดียว บอลที่หนูใช้ชื่อบอลว่าบอลลาวา หรือ บอลลาวา เป็นบอล หมัดมังกร
นี่นะอัพ
ว่า
ไม่ได้ถ่ายแล้ว อืม
ไม่
โอเคหมดแล้วฟังหมดแล้ว
ไม่ถ้าเราถ้ามันเป็นรูปภาพสีแดงๆกดที่ตรงนี้
อืม อืม
ก็อัพไม่ยากเป็นความคิดส่วนความเร็วถ้ามันสุดแสงหรือว่าจะสุดถ้าเราอยากให้วิ่งนี้ก็สุดนะเร็วเล่น จะได้วิ่งเร็วๆจะได้วิ่งเร็วแบบหนูว่าถ้ากดความเร็วอะ แต่ถ้าความเร็วมันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอกแต่มันช่วยแค่อย่างเดียวคือเร็วเร็ว เดี๋ยวหนูไปโซนอื่นก่อนนะครับมัมมี่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อนมัมมี่ก็ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัมมี่ไม่ยืนอยู่ตรงนี้ดิมันมันมันคูณสองเลยแต่ว่าของแต่ว่าคูณสองมันหายไปแล้วหนูใช้ไปแล้ว
ตรงไหน
ขอโทษทีนะ
อืม
พอแน่คูณสองจุดจุดจุด
หมดแล้ว
ถ้าเราเตะระยะไกลอ่ะมันถ้าเราเตะระยะไกลกว่าเดิมอ่ะมันจะมีเสียงคนตบมือมาด้วย
อืม
ไกลกว่าเดิมอ่ะ เออเออ แต่ว่า หนูทำไกลได้ ได้เยอะกว่านี้แล้วไงมันอาจจะเหมือน ไม่เหมือนเดิม ไม่มีที่บูชายันตรงนี้ด้วยมันมันไม่ใช่เลย หนูจะเห็นตัวตัวตัวอยู่แถวเนี้ย
อืมมีมีคนสองอีกแล้ว อืม
อ้าวกดเตะศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่
อืม
ปัง เห็นบอลลาวาที่ผ่านมาไหมที่เข้าไปไปเมื่อกี้
ตอนนี้อย่างนี้ปลดล็อกให้แล้วไง
คนละคนเลย ที่ปอกเขาเป็นสิบห้าเค
อืมมีคนสองแล้วนะอืม
หนูเจอตึกหนูเจอหนูเจอตึกลอยฟ้าด้วย นี่เก็บต่อไปหนึ่งต่อไปคือต้องใช้ ซี เอ็ม แต่ตอนนี้หนูมี เอ็ดหนึ่งจุดหนึ่งอืม วันนี้อยากเอาไปตัดช็อตตอนนี้เล่นเนี่ยเนี่ย แต่ไม่รู้จะทำตัดช็อตเพราะว่า
อืม
ตัดช็อตว่าหนูกำลัง เดินมาเล่นทะเลทรายแต่เอามาเล่นทะเลทราย หนูก็เจอเรือหนูก็เตะ บ้าง ทำช็อต แล้วก็ตึกเข้าไป ตึกตึก
อืม อืม อืม
เก
อืม
วันนี้ batman มาเดินเล่นดีกว่า ลืมไปว่าเอาบอลมาด้วย เอาบอลมาเตะ ดีกว่า อุ้ย อยู่ดีๆบอลไปเข้าโกประเทศเกาหลีเฉยเลย
ไม่ต้องเห็นนะ
ปึ๊บเลย เมื่อกี้มันมีบอลเพียวตัวทำไมมันไม่เห็นบอลหนูเลยอ่ะ นี่ บอลหนูเข้าโก นี่ตัวโตมาเยี่ยมหนูที่ทะเลสาบ
ไม่ใช่ตื้อเข้ามาไปที่เราได้ดี
แล้วก็บอกว่ามาได้จุดโทษจังหวะนี้ Roblox ได้สู้ไปแล้วนะคะเพี่โตบอก ครับ
บายบายครับอาโต้
มันต้องมีขีดอย่างนั้นด้วย ถึงว่าโทษที
จะไป
เวลาเจ้าต้าพิมพ์ว่าไปแล้วนะครับอันก็จะรู้สึกคิดถึง หนูใกล้จะเปลี่ยนสถานที่ได้แล้ว จากที่จะไปเป็นที่จะอยู่ใน แล้วที่ไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
มาดู สิบเอ็ดเจ
อ๋อผมไม่ใช่เปลี่ยนคนต่อไปได้แล้ว
อีกสองไปเท่าไหร่
สิบห้าเค
ว่าจะไปเป็นข้าวคูณสองอยู่ข้างหน้าคูณสอง
เค ก็จะไปสตรีตัวละครเราเนี่ย แต่ถ้าหนูเล่นไอเดียแบบนี้หนูเล่นแบบนี้ ได้หนูเสีย เยี่ยนะคะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็มาเล่นต่ออีกทีค่ะ
เฮ้ยหนูก็จะไปกดล็อกเมืองใหม่ได้แล้ว เหลือแค่ห้าเองเหลือแค่ห้า
เมื่อมาเท่าไหร่
เหลือแค่ห้าห้านาทีเองแต่เหลืออีกสิบ
เดี๋ยวค่อยมาต่ออี
ไม่
พี สอง
มันมันมันจะใกล้ มันใกล้มันใกล้จะไปคือหนู
เดี๋ยวกดกดล็อกโซนใหม่แล้วก็เดี๋ยวปิด
ของมันมีก็ใกล้เลยนะ
อืม อืมอืมอืม เลชั่น โอ้ยหมดแล้ว
ไป
โอ้เมืองต่อไปคืออะไร อุ้ยเอากัน ดูสิ คือเรา
ตรงต่อไปคืออะไร
ต่างนะ
เฮ้ยมีให้คุณตำรวจด้วย
อืม
สี่สี่
อืม อืม
แล้วคือ
อื ม
เอาตัว
อืม อืม ไปเรียนเรียนอย่างนี้
เวลามันเปิดคลิปบอก
อืม
ทำไมจะรับเปิดคลิปทำไมเราไม่เปิด
เย้ เย้ กระโดดกระโดดกระโดด สูงสุด สูงสุดของ แบบนี้
ไม่ใช่คือสื่อสื่อ
มันจะมีอีกโอเคสำหรับคลิปนี้
มันมาดูก่อนนะว่ามันมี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 ติดเข้าตัวไหม
หมูใช่ไหม หมูหลายเมืองมาก
เล
เลย
ย
โอเคไปได้แล้ว
บุยบุยอย่าลืมไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดใครคนมีกดแชร์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมไปกินหมูกระทะเกี๊ยวชาบูปิ้งย่างหมูกระทะดาวปิ้งย่างหมูข้าวเหนียวไก่ย่าง ไก่ย่างงาดาวบุยบุย